โอ้ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องไปหาอยู่หากินคือเก่าแล้วครับ ไปเบิ่งกันว่าเฮาสิได้อิหยังมื้อนี้ จั่งซี้นะครับ วันหยุดก็ได้ หาอยู่หากิน พอได้อยู่ได้กินไปแต่ละมื้อแต่ละเว็นไปล่ะครับ เฮาก็มาฮอดต้นบักเดื่อเนาะครับ ต้นบักเดื่อ ต้นบักเดื่อต้นนี้เนาะครับ ที่เฮามาเอาไปกินอยู่หม่องเฮ็ดงานนะครับ เป็นบักเดื่อบ้านเฮานะครับ มันบ่แม่นบักเดื่อป่องนะครับ นี่บักเดื่อกินได้เนาะพี่น้อง ไปเบิ่งกันเลยครับว่าเฮาสิได้อิหยังมื้อนี้ ครับผมพี่น้อง ในที่สุดเฮาก็มาฮอดทางเข้าที่กอหน่อไม้แล้วเนาะครับ ไปเบิ่งกันเลยครับว่ามีอีหน่อบ่มื้อนี้ ทางเข้าก็ โอ้ย เมื่อคืนก็ฝนตกพี่น้องเอ้ย ตกเบิดคืนตลอด เข้ายากจักหน่อย โอ้ย มีหน่อให้ได้ต้มได้แกงบ่มื้อนี้ ที่เดี๋ยวเห็นก็เห็นแต่แหนงนี่แล้วพี่น้อง โอ้ นี่หน่อหนึ่ง นี่หน่อหนึ่งพี่น้อง นี่หน่อหนึ่ง นี่หน่อหนึ่ง มีอีกบ่ โอ้ ถึงแหนงแล้วแหนงหนึ่ง โอ้ น้ำขึ้นหลายพี่น้อง น้ำขึ้นเกือบล้นตลิ่งแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ พี่น้อง เหลืองๆ พุ่นหน่อหนึ่ง นี่หน่อ นี่หน่อหนึ่ง โอ้ ได้อยู่พี่น้อง มื้อนี้ได้อยู่ กะว่า <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตเอาหน่อไม้ก่อนนะครับ ครับผม สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็คือเก่านะครับ พามาเอาหน่อไม้คือเก่าเด้อมื้อนี้อีกพ้อหน่อหนึ่งอยู่พุ่น อีกหน่อหนึ่งอยู่ทางพี้เนาะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปเอาหน่อไม้ก่อนเนาะครับ ครับผมพี่น้อง หลังจากเขาเอานะครับ เขาก็ได้มาแล้วนะครับ ได้หน่อใหญ่หน่อหนึ่งเนาะครับ แล้วก็หน่อสองนะครับ เดี๋ยวเขาจะขึ้นเอาเทิงๆ เนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวจะขึ้นเอาเทิงๆ เพราะว่าเดี๋ยวเห็นอยู่ เห็นสองสามแหนงอยู่ อยู่หั่น เดี๋ยวจะขึ้นเอาครับ พอได้ต้มได้แกงพี่น้อง ครับผมพี่น้อง หลังจากเขาปีนขึ้นไปเทิงๆ เนาะครับ ขึ้นไปเทิงๆ ไปพ้อสิ่งที่บ่อยากเห็นเนาะครับ สิ่งที่บ่คาดฝัน นอนขดเหลาเหงาอยู่เทิงๆ พุ้น ลงมาให้ไวเลยพี่น้อง <laughs> ครับผม ก็สรุปเนาะครับ สรุปก็ได้ส่ำเก่าเนาะครับ ได้แต่อยู่ข้างล่างเนาะครับ ได้ หน่อใหญ่หน่อหนึ่ง แล้วก็ซุมแหนงน้อยๆ หน่อน้อยๆ หน่อนางดินน้อยๆ เนาะครับ ก็สรุปว่าก็ได้พอได้ต้มได้แกงอยู่ครับพี่น้อง ก็มีพี่น้องหลายคนเนาะครับ ถามว่าเปียงคือถ่ายแต่หากินนำกอหน่อไม้แท้ บ่คือบ่ถ่ายแนวอื่นแหน่ว่าซั่น ก็คืออีจั่งเว้าเนาะครับพี่น้อง หนึ่งก็บ่ค่อยมีเวลาว่างเนาะครับ เฮ็ดงานครับ ก็ว่างแต่วันอาทิตย์เนาะครับ วันอาทิตย์ วันเสาร์ใดว่างก็ได้ถ่ายเนาะครับ